เราจะปิดท้ายด้วยบรรยากาศที่บางปู ผมรู้สึกนะว่าเป็นสัญลักษณ์ของฤดูหนาว
ค่ะ
นกนางนวลจากไซบีเรีย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ บินมากินกากหมู
อืม
เพราะที่บางปู เราเลี้ยงด้วยกากหมู
ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับการให้ความอบอุ่นหรือไม่ประการใด เคยฟังเพลงไหม เข้าเดือนตุลา ฝนเริ่มซาลมหนาวโชยมา แล้วนี่ก็จะเห็นนกนางนวลเพลงของชาตรี
ค่ะ
ตูนอาจจะเกิดไม่ทัน นี่มาแล้ว แล้วนี่เป็นความคึกคักแบบนี้ ปิดท้ายด้วยภาพนี้ใส่ซาวเรื่องเล่าเช้านี้เข้าไปแล้วช่วงหน้าเรากลับมาว่ากัน นกนางนวลมาแล้วครับช่วงหน้าครู่เดียวฮะ